มาดูสูตรหวยลาวพัฒนากันครับ ต่อจากของวันงวดวันที่ 26 นะครับ เมื่อวานนี้นะครับผม ก็คือของเมื่อวานนี้ที่ผมรันขึ้นมางวดแรกนะครับ ได้ 916190 นะฮะ ปรากฏว่าผลที่เขาออกก็คือ 6958 นะฮะ ก็มีติดมาสูตรละ 1 ตัวนะครับผม ก็มางวดวันที่ 29 วันจันทร์นี้ก็ได้ 68 49 34 นะครับ แล้วก็เด่นตัวหนึ่งบนล่างเมื่อวานได้ 4 สูตรนะครับ ได้ 9 ที่ได้มาก็คือ 9 กับ 5 ติดมานะฮะ อีก 2 สูตรนั้นหลุดไป ก็ไม่พูดถึงแล้วกัน ส่วนหลักพันนี้ของเมื่อวานนี้ได้ 936 นะฮะ เข้าเลข 6 นะครับผม ก็ออก 6958 นะครับ ของวันจันทร์นั้นได้ 370 จะมาไหม มาดูกันในวันจันทร์ เด่น 110 นะครับ ได้ 29 ของเมื่อวานนี้ วันนี้ได้ 74 นะฮะอันนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ อันนี้คือทำย้อนหลัง แต่ว่าเริ่มใช้งานจริงวันจันทร์นี้ มาดูกันว่าจะมาไหมนะครับ ส่วนอันนี้ใช้งานอยู่แล้วครับ ใช้งานมา 2 งวด เมื่อวานได้ 65 ก็ได้ก็เข้า 5 นะครับวันจันทร์ได้ 98 มาดูกันครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ อันนี้คือหลัก 10 นะครับ ส่วนหลักร้อยหลุดนะครับ ได้ 10 ไม่เข้ามาเลข 9 นะฮะหลักร้อยมาเลข 9 ไม่เข้านะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆจะให้ดูหลักร้อย อันนี้หลักหน่วยได้ 78 นะครับ ที่ผมทำช่องว่างข้างบนไว้เวลาจับผมจะเพิ่มเข้าไป แต่อันนี้ไม่เพิ่มฮะ ผมก็จับแบบเพียวๆเลยแล้วกันงวดที่แล้วก็เข้าจริงนะฮะ ของวันจันทร์ได้ 12 มาดูกันว่าเขาจะเดินต่อไหมนะครับ นี่ฮะหลักร้อยที่หลุดไปเอามาให้ชม ก็คือได้ 10 แต่เผอิญว่าเขามาเลข 9 นะครับ เลข 9 ของวันจันทร์ได้ 09 คิดว่าไม่รู้ไปต่อหรือเปล่าก็เลยยังไม่ได้ใช้งานนะฮะ เอาเด่นมาจับแทน นี่ครับที่ผมจับได้ก็คือเอาเด่นมาจับก็คือ 6 8 4 9 3 4 แล้วก็ 2 ตัววิ่งบนล่างนะครับ อันนี้คือเด่นบนล่างนะฮะ ส่วนเด่น110ใช้ 47 นะฮะ หลักพันใช้ 037 หลัก 10 ใช้ 89 หลักหน่วยใช้ 12 ได้ 3 ชุดตรงก็คือ 0482 3482 7482 นะครับ 3 ตัวได้ 1 ชุดตรงก็คือ 482 นะฮะ 2 ตัวก็คือ 82 นะครับ มาไม่มาไม่รู้ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นการทำเพื่อการเรียนรู้ให้ดูว่าสูตรมาอย่างนี้จับออกมาแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับ